สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ค่ะ เจ็ดสี่สอง รหัสจะอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือค่ะ ราย ไอ ดี มีตัวแอดนำหน้า แล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษนะคะ หรือเบอร์โทร สอง เบอร์ด้านบนขวามือนี้ค่ะ คุณแม่คะรหัส เจ็ดสี่สอง นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าลินินผสมสปันนะคะ เนื้อผ้าลินินผสม แน่นอนว่าพอมันเป็นลินินผสมราคาจะไม่ได้แรงขนาดลินินแท้ด้วย และที่สำคัญคือนอกจากจะไม่แรงแล้วราคายังน่ารักมาก ตัวนี้จะบอกราคาก่อนเนาะ ตัวนี้ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามร้อยเก้าสิบ บาท ฟังไม่ผิด สามร้อยเก้าสิบ บาท และถ้าโอนชำระจะส่งฟรีไปด้วยเลยนะคะ ก็แต่ถ้าเก็บปลายทางค่ะ โปรโมชั่นเดือนมีนาคมเก็บปลายทางไม่ว่าจะกี่ตัวนะคะ ในการจะส่ง หนึ่ง ครั้งในการใน หนึ่ง ห่อค่ะ ค่าเก็บปลายทางเหมาจ่ายแค่ ห้าสิบ บาท คุณแม่จะเหมาไปเลยครบทั้ง สี่ สีก็ได้ ค่าเก็บปลายทางแค่ ห้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเนื้อผ้านุ่มนิ่มใส่สบายลายสวยนะคะ รูปแบบเก๋และที่สำคัญไซส์ดีงามด้วยไซส์ใหญ่เนาะ ตัวนี้เป็น free size ค่ะ free size สี่สิบหก จริงๆ ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่เลย คุณแม่ประมาณแบบ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก อะไรเงี้ยใส่ได้เลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวขออนุมานเขียนว่าเป็น free size สี่สิบหก ละกัน จริงๆ อกจริงอ่ะ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวส้มเขียนไว้ให้ด้วยว่า free size สี่สิบหก แต่ว่าอกจริง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ใส่ได้นะคะ ความยาวรุ่นนี้ใครชอบงานเสื้อที่คุมเป้าคุมสะโพกน่าจะถูกใจนะคะ ตัวนี้จริงๆเขาเป็นงานหน้าสั้นหลังยาวค่ะ ด้านหน้าจะยาวประมาณ ยี่สิบสี่ ครึ่งด้านหลังยาว ยี่สิบหก เลยนะคะ ก็คือแบบคุมเป้าคุมสะโพกเนี่ยค่ะ คุณแม่คุมเป้านะคะ นี่คุมสะโพกอันนี้เลยนะคะ ยาวเดี๋ยวเขียนไว้ว่าเป็นความยาวประมาณ ยี่สิบห้า แล้วกันนะคะ ความยาวประมาณ ยี่สิบห้า คุมเป้าคุมสะโพกค่ะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูเนื้อค่ะ เนื้อผ้าลินินผสมสปันนะ นี่ค่ะ texture เขานะคะ ลายลายแบบลายผ้าเขาอะมันเหมือนลินินเลยนะคะ มันเหมือนลินินเลย แต่ว่ามันไม่ได้ยุ่ย มันไม่ได้เป็นลินินแท้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้นุ่มนิ่มแล้วแบบยุ่ยขนาดสปันนะคะ มันมีน้ำหนักแบบกำลังดี เนี่ย แต่ว่ามันก็แบบบางเบานะคะ ใส่สบายเหมาะกับช่วงหน้าร้อนแบบนี้ แล้วก็ราคาน้องก็คืออย่างที่บอกไป ไม่ใช่ลินินแท้ เพราะฉะนั้นราคาก็น่ารักแค่ สามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะ แต่มันไม่ได้แบบขนาดสปัน มันไม่ได้แบบยุ่ยๆขนาดสปันนะตัวนี้นะคะ และคือนี่ ลายเขาเหมือนลินินเลยนะคะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครถามว่าแบบนิ่มไหม นี่ จับนิดเดียวคือนุ่มนิ่มเลยค่ะ แล้วก็ถามว่าแบบตัวนี้แทบจะแบบโฆษณาได้เลยว่าเป็นผ้าไม่ต้องรีด นี่ค่ะ อันนี้แต่ว่าตัวโชว์หนูว่าหนูรีดนะ เพื่อให้มันสวยเป๊ะนะคะ เพราะว่าเราจะมาโชว์เนาะ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าใครแบบ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทิ้งตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนมันไม่ได้ยับเลย แต่ว่าตรงพวกตามแบบพงตรงแขนตรงปกอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ารีดมันก็สวยนะคะ แต่ผ้ามันแทบจะโฆษณาได้เลยว่าเป็นผ้าไม่ต้องรีด เนี่ยเห็นไหมคะไม่ได้มีความยับเลยนะคะตุรีดทับๆนิดเดียวเรียบสวยเลยนะคะอ่ะตัวนี้เลยนะคะรุ่นนี้เดี๋ยวต้องบอกแบบก่อนนะไซส์เรียบร้อยแล้วเนาะเป็น free size สี่สิบหกอกจริง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ใส่ได้ความยาว ยี่สิบห้า นิ้วราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทงานนะคะตัวนี้น้องจะเป็นงานคอกลมเจาะวีค่ะเดี๋ยวดึงไมค์ออกนะอันนี้ค่ะคอกลมเจาะวีนะคะก็จะเป็นคอประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานสวมหัวเป็นงานสวมหัวนะคะมาพร้อมกับแขนจ้ำปลายแขนนะคะซึ่งตรงจ้ำปลายแขนตัวนี้จะเป็นยางยืดที่มันแข็งแรงมากๆแต่ว่ามันไม่ได้รัดขนาดเราเจ็บนะเนี่ยค่ะมันไม่เราไม่ได้เจ็บแต่ว่านี่ไม่ต้องกลัวเลยว่ายืดไปแบบสองสามครั้งแล้วมันจะเสียแข็งแรงมากๆแต่เราไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะคะก็จะเป็นแขนจั๊มขนาดนี้นะคะแล้วแต่เราดึงเลยนะคะอยากดึงให้มันสั้นนะคะหรือว่าอยากดึงให้มันประมาณนี้คุมข้อศอกแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นี่ค่ะก็ถ้ายาวอยากได้แบบสุภาพเรียบร้อยก็ปล่อยตรงลงมานะคะก็จะเป็นประมาณคุมข้อศอกประมาณนี้นะคะด้านข้างเลยจะโพกผ้าให้ด้วยนะทั้งสองข้างเลยนะคะอันนี้เป็นงานสวมหัวนะคะด้านหน้าเนาะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เรียบๆแบบนี้นะคะก็เห็นลายผ้าแล้วสำหรับลายคุณแม่ขาตัวนี้หนูว่ามันเป็นลายแบบเป็นลายคล้ายๆลายใบไม้เลยอะเป็นลายคล้ายๆลายใบไม้กราฟิกเนาะอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ความเก๋ความเท่นะคะตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นงานแบบคอกลมเจาะวีแบบสวมหัวเนาะตัวนี้นะคะมันก็จะได้เก๋ได้เท่แบบนี้ก็จะใช้เป็นลายใบไม้มาให้นะคะอ่ะมีสีทั้งหมดสี่สีค่ะสีแรกตัวนี้จะเป็นโทนสีส้มนะคะตัวนี้จะเป็นโทนสีส้มเดี๋ยวส้มยืนให้ดูสีตัวนี้จะเป็นโทนสีส้มค่ะ สีที่สองอันนี้จะเป็นสีแดงโทนสีแดงจริงๆคือเขามีหลายสีเขามีหลายสีในตัวเนาะแต่ว่าสีแดงมันจะชัดที่สุดอะส้มก็เลยเอานี้ไปว่าอันนี้เป็นโทนสีแดงนะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูแล้วก็ใส่ชื่อสีไว้ให้ค่ะและก็อันนี้จะเป็นสีเขียวค่ะอันนี้ก็คือเขาก็มีหลายสีนั่นแหละแต่ว่าสีที่มันมีสัดส่วนเยอะที่สุดก็คือแบบเขียวอ่อนอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะสีเขียวนะคะแล้วก็อีกอันนึงสีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินอันนี้ก็เก๋นะคะเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูถูกทั้งสี่สีนะคะ อันนี้สีส้มนะคะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนสามสีให้ดูค่ะสีส้มค่ะ นี่นะคะดึงแขนได้เลยจัดระเบียบใดๆ สี่สองค่ะสำหรับตัวนี้ใส่มาให้ดูจะเป็นสีแดงนะคะเดี๋ยวส้มขึ้นชื่อสีไปให้นะเพราะว่าจริงๆลายเขาคือมันมีสีเยอะมากแต่ว่าสีที่เด่นที่สุดแล้วก็ชัดที่สุดก็คงจะเป็นแดงเนาะอ่ะยืนให้ดูแดงค่ะ หน้าร้อน summer สีสัน colorful สดใสก็ต้องโทนสีประมาณนี้แหละถ้าเกิดว่าใครอยากได้เฉดประมาณนี้เนาะความเก๋ความเท่นะอันเดี๋ยวยืนให้ดูนะสีแดงค่ะ match กับกางเกงครีมเนาะขึ้นอยู่แล้ว match กับดำได้เลยอันนี้ match กับดำจะดูเปรี้ยวมากนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้สั่งรหัสเจ็ดสี่สองและตามด้วยสีแดงนะคะราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะและเราจะส่งให้ฟรีด้วยนะถ้าโอนชำระนะคะ เจ็ดสี่สองค่ะใส่มาให้ดูตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะเป็นสีน้ำเงินค่ะเดี๋ยวยืนให้ดูสีนะคะตัวนี้เฉดน้ำเงินนะเขามีหลายสีในนี้ก็จริงนะคะแต่ว่าสั่งสีน้ำเงินนะต้องขึ้นชื่อสีไว้ให้เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าหมายถึงตัวไหนนะคะนี่เลยด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะด้านหลังคือคลุมสะโพกเลยนะจะประมาณนี้ด้านข้างผ่าผ่าสะโพกให้ด้วยนะคะผ่าข้างให้ด้วยแบบนี้อันนี้รหัสเจ็ดสี่สองนะคะ รหัสเจ็ดร้อยสี่สิบสองนะคะและก็สีนี้จะเป็นสีเขียวค่ะเป็นเขียวอ่อนนะคะตัวนี้ก็เป็นโทนสีสดใสได้เนาะเขามีหลายสีในตัวนะคะแต่ว่าเวลาสั่งสั่งสีเขียวเนาะโทนเขียวค่ะตัวนี้เดี๋ยวส้มยืนให้ดูนะคะตัวนี้ใครที่อยากได้งานแบบลายดอกสดใสนิดนึงแต่ไม่อยากได้สีฉูดฉาดก็เป็นโทนนี้เลยนะคะนี่เป็นเซตโทนสีแบบ สีอะไรอะสีสบายตาละมุนตาเนาะสำหรับสีนี้นะสีเขียวนะคะเนื้อผ้าอยากจะบอกว่านุ่มนิ่มมากนุ่มนิ่มมากแล้วมันก็ไม่ยับง่ายด้วยนะตัวนี้นะคะใส่แล้วมันก็ไม่ยับง่ายด้วยนะคะดูแลรักษาก็ง่ายนะคะสำหรับตัวนี้เนื้อผ้าลินินผสมสปันสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะเกินราคาเขานั่นแหละนะคะและก็คือราคาที่รวมจัดส่งรวมค่าจัดส่งฟรีด้วยสำหรับเก็บสำหรับโอนชำระนะคะสำหรับจัดส่งให้ฟรีไปเลยสามร้อยเก้าสิบบาท สามร้อยเก้าสิบบาทนี่คือถ้าโอนชำระเราจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะแต่ถ้าเก็บปลายทางมันจะมีค่าบริการเก็บปลายทางเพิ่มก็คือเดือนนี้โปรโมชั่นเหมาจ่ายนะคะ กี่ตัวครั้งเดียวกันคือในห่อเดียวกันอะส้มคิดแค่ห้าสิบบาทพอคุณแม่จะสั่งไปเลยแปดตัวนะคะแปดดอกแปดสีก็คิดแค่ห้าสิบบาทค่ะรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะเดี๋ยวมีภาพนิ่งท้ายคลิปหรือว่าอันนี้ก็คือไม่ใช่การไลฟ์สดคุณแม่สามารถย้อนคลิปไปดูด้านหน้าก็ได้นะคะกรอไปกรอมาได้เลยว่าชอบสีไหนที่สุดนะคะบอกเลยว่ามันเก๋ไก๋ทั้งสี่สีสีส้มสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมสั่งรหัสอย่าลืมจดรหัสเจ็ดสี่สองนะเพราะว่าลายดอกช่วงนี้จะมีเยอะนิดนึงนะคะเดี๋ยวสลับกันว่าดอกไหนนะคะตัวนี้รหัสเจ็ดสี่สองนะคะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเราดูภาพนิ่งท้ายคลิปนะคะ